สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
มิ้นค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะลูกค้าค่ะเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นเสื้อไหมพรมถักมือนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต เอส พี นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา สี่พัน บาทนะคะลูกค้าค่ะน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว ตกต้นทุนต่อตัวประมาณการนะคะ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก บาทนะคะลูกค้าจ๋า ยี่สิบห้า ยี่สิบหก บาทอ่ะตะกล้องเข้ามาใกล้ๆนิดนึงนะตะกล้องตะกล้องตะกล้องจ๋าอ่ะเป็นแนวถักมือลูกค้าจ๋าถักมือถักโครเชต์ถักมือค่อนข้างแบบว่าละเอียดนะลูกค้าคะเป็นเนื้อผ้าที่ละเอียดนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะลูกค้าจ๋าอุ้ยเรื่องใหม่นี่ยอมแพ้โอ้ตัวแรกเดี๋ยวใส่ให้ให้ดูนะลูกค้าจ๋า
สวยเลยนะคะ ตัวแรกมาก็เป็นสวยเลยใส่คลุมก็ได้เนาะใส่กับแบบว่าเสื้อสายเดี่ยวเสื้อคออกข้างในได้เลยนะคะ
ค่ะ
เป็นแฟชั่นช่วงนี้ได้เลยนะคะ
ใช่ ค่ะถักมือถักโครเชต์นะคะลูกค้าค่ะสารพัดมือไม้นิดเขาจะเอิ้นว่ายังกอไม้ใหญ่ๆอะค่ะ
จาก knitting
knitting
knitting ใช่ไหมคะเป็นแบบไม้ใหญ่ๆคือตะเกียบไหมปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บไหมไม่รู้จัก
โครเชต์
อ่ะผ่านค่ะโครเชต์เนาะน่าจะเป็นไม้โครเชต์
ใช่ค่ะผ้า
อ่ะลูกค้าจะไปต่อค่ะ
ผ้าใหม่มากนะคะ สีสันของเขาก็คะมาเลยนะคะ ลูกค้าค่ะเป็นเกรด A นะคะ ของทางบริษัทบัคนะคะ
ค่ะ
แต่อาจจะมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างนะคะ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตามเกณฑ์ของบริษัทบัคเลยค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าค่ะลูกค้าจ๋าช่วงนี้บรรยากาศเย็นๆเป็นแฟชั่นหน้าหนาวก็ว่าได้นะคะลูกค้าค่ะเป็นแขนยาวบ้างเป็นกั๊กบ้างแขนสั้นบ้างแต่เน้นเป็นถักมือลูกค้าจ๋าเน้นเป็นถักมือนะบางตัวละเอียดมากลูกค้าจ๋าบางตัวนี่อุ้ยถักสวยมากอันนี้อันนี้ถักแบบว่าละเอียดมากลูกค้าจ๋าอันนี้น่าจะเป็นไม้นิดหรือเปล่าเป็นสไตล์ยาวๆ
ค่ะ เป็นแบบว่าตาตัวยาวใช่ไหมคะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบว่ากึ่งกันหนาวนะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าคะใส่เหมือนแบบคลุมกันลมได้เลยนะคะ หรือแบบว่าใส่แบบสวมทับกับเสื้ออีกชั้นได้เลยนะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าค่ะกระสอบนี้ในราคา สี่พัน บาทลูกค้าจ๋าเป็นแฟชั่นกันหนาวแบบถักมือเป็นไหมพรมก็ว่าได้นะคะลูกค้าค่ะแต่เน้นเป็นถักมือนะคะต้นทุนต่อตัวประมาณการ
ค่ะ
ยี่สิบห้า ยี่สิบหก บาทเกรด A นะลูกค้าจ๋าหมวดนี้ไม่ต้องซักเวลาไปขายลูกค้าจ๋าไม่ต้องซักไม่ต้องรีดลดต้นทุนไปอีกค่ะลูกค้าจ๋าลดต้นทุนซักรีดไปได้เลยก็ว่าได้นะคะ
ใช่ค่ะ อุ้ยตัวนี้สวยมากเลยนะคะแบบว่าเล่นเล่นไล่สีนะคะลูกค้าค่ะ
อุ้ยตัวนี้สวย ค่ะ
คือแบบว่าสวยๆยั่วๆนะคะ ผ้าไหมสะอาดมากนะคะ ลูกค้าที่แบบว่าสนใจเนาะหรือขายแฟชั่นกันหนาวอยู่แล้วเอาตัวนี้ไปคะไปเสริมได้เลยนะคะ
ค่ะ
ก็คือต้นทุนจาก ยี่สิบหก บาทนะคะ ลูกค้าแบบลูกค้าสามารถเอาไปขายนะคะ ราคาแบบว่า แปดเก้า ได้นะคะ
ค่ะ
ร้อยได้นะคะ คือแบบว่าทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่ที่ตลาดของลูกค้านะจ๊ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแล้วแต่ตลาดนะคะให้ลูกค้าลองศึกษาตลาดก่อนก็ได้แต่ต้นทุนต่อชิ้น
ค่ะ
ยี่สิบห้า ยี่สิบหก บาทบางตัวนะลูกค้าค่ะสามารถเอาไปอัพทำราคาได้เหมือนที่แจ้งแปดสิบ บาทบางตัวมันละเอียดลูกค้าจ๋าถักมือเนี่ยค่อนข้างเป็นงานฝีมือนะ
ค่ะ
เวลาขายบางตัวสองสามร้ ร้อยเวลาขายบางตัว
ได้ค่ะ
สามสี่ร้อยได้นะลูกค้าคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่ความละเอียดของแต่ละตัว แล้วแต่โทนสี แล้วแต่ตลาดลูกค้าจ๋าทั้งนี้ทั้งนั้นให้ลูกค้าลองศึกษาตลาดก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ สวยๆยั่วๆเลยนะคะ แบบว่าวัยรุ่นก็ใส่ได้นะคะ กลุ่มแม่บ้านก็ใส่ได้นะคะ คือใส่ได้หลากหลายวัยมากเลยนะคะ แล้วก็เรื่องไซส์ของเขาก็มีคะมาเลยค่ะ ไซส์ S ไซส์ M นะคะ มีมาเลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋ามีค่ะไซส์มาเลยนะคะแขนยาวแบบนี้ฟุ้งฟิ้งแบบนี้มีมานะคะลูกค้าจ๋าเกรด
ค่ะ
A ค่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้เกรด A นะลูกค้าขาเกรด A นะคะลูกค้าขาพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่สนใจ F ให้ด่วนให้เร็วให้ไวนะลูกค้าขา สี่พัน บาทเท่านั้นคุ้มมากลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
ลดต้นทุนไปอีกลดขั้นตอนไปหลายขั้นตอนมากสำหรับกระสอบนี้เหมาะมากกับช่วงนี้ลูกค้าจ๋าบางคนแบบว่าไม่ได้หนาวมากอยากใส่เป็นแฟชั่นแต่หมวดนี้ไม่จำเป็นต้องหนาวนะ
เฮ้ยเป็น ค่ะ
ใส่ได้ทั้งปีเพราะว่าเขาเป็นตาตาข่ายบางๆ
ใช่ค่ะ
เป็นแบบว่าเป็นรูระบายนะคะลูกค้าคะสามารถใส่ได้สบาย
ใช่ ค่ะคือแบบว่าใส่ได้ใส่ได้ทุกโอกาสเลยนะคะลูกค้าค่ะจะเป็นแฟชั่นกันหนาวก็ได้
ใช่ค่ะ
จะเป็นแฟชั่นฤดูร้อนก็ได้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คือแบบว่าของเขาใส่สบายมากนะคะ แล้วก็แบบว่าลูกค้าท่านใดที่แบบว่าสนใจหมวดนี้นะคะ แล้วก็แบบว่าอยากอยากเป็นสมาชิกด้วยเนาะสามารถซื้อให้ครบห้ากระสอบเนาะได้ส่วนลดด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจะได้เป็นสมาชิกกับทางบริษัทบัคเลยทันทีนะคะลูกค้าขาได้ส่วนลดด้วยนะคะลูกค้าขาหรือแม้แต่ซื้อเยอะเรามีราคาที่ลดเยอะนะคะลูกค้าขาซื้อสิบกระสอบลดทุกลูกเลยนะลูกค้าขาซื้อเยอะเราลดเยอะนะคะอุ้ยสวยอ่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ โอ้โหสวย สวยเลยค่ะพี่แอลค่ะแบบ
อันนี้เป็นแบรนด์เมื่อสักครู่นี้เขาเป็นอย่างนี้ลูกค้าจ๋าเขาเป็นแบบว่าเป็นแฟชั่นบางคนเขาก็ใส่แบบนี้ก็ได้เนาะใส่แบบกันหนาว
ใช่ค่ะ
บางคนเขาก็ใส่คลุมหนาตอน
คือเหมือนแบบว่า
ตอนนี้ลมกำลังมาเย็นๆพอพอลมมาหนาวมากหนาวมากที่สุดโอ้ยเมื่อย
ใช่ค่ะ ใส่เป็นเหมือนเสื้อกั๊กก็ได้นะคะ
โอ้ยเมื่อยเจ้าของอ่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วคอมเมนต์ได้ลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
อ่าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะลูกค้าค่ะอ่ะผู้ใดสิรวยมือในเด้อผู้ใดรวยกดถูกใจเด้อลูกค้าจ๋าผู้ใดถูกหวยกดถูกใจเด้อลูกค้าจ๋าอ่าผู้ใดถูกรางวัลที่หนึ่งลูกค้าจ๋ากดไลค์กดแชร์เด้อลูกค้าจ๋าอ่ะกี่ท่านแล้วคะ
ค่ะ
สิบสองค่ะ
โอ้ล้านสองลูกค้าจ๋าสิบสองล้านสองไปเลย
วันนี้ใครจะได้เป็นเศรษฐีสิบสองล้าน
ใช่สิบสองล้านลูกค้าจ๋าใครได้เป็นเศรษฐีสิบสองล้านขอให้รวยขอให้รวยขอให้โดนทุกท่านนะคะลูกค้าจ๋าอุ้ยตัวนี้สวยเรื่องโทนสีมีทุกโทนสีกันกันยับมันเนี่ยไหมเนาะแต่ก่อนก็จะยืนยังกระเดียกระดอ
เห็นอยู่
เห็นอยู่โอ้คือตาดีเห็นเนาะอ่ะลูกค้าจ๋ามีทุกโทนสีนะคะลูกค้าขาสีโค้งสีขาวแต่ว่าอันนี้เป็นถักมือละเอียดเนาะละเอียดมากอะ
ค่ะ คือแบบว่างานเขาสวยมากเลยนะคะ
ละเอียดมากลูกค้าจ๋าอันนี้เป็นถักมือแบบว่าสีขาวมีทุกโทนสีนะคะลูกค้าขาสีขาวสีครีมชมพูมีมาหมดนะคะลูกค้าขาโอ้นี่ก็ฟ้า
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตัวนี้ก็ละเอียดมากอันนี้ไปยังไงมายังไง
อันนี้ก็เหมือนแบบว่าเป็นเสื้อคลุมนะคะ ใส่เป็นเสื้อกั๊กข้างนอกก็ได้ หรือว่าเป็นเสื้อคลุมที่แบบว่าเราใส่
ค่ะ
แบบเสื้อสายเดียวหรือว่าเสื้อเกาะอกนะคะ
ค่ะ
อันนี้คือใส่คลุมได้เลยนะคะ เป็นแฟชั่นให้เลยนะจ๊ะ
อ่ะสไตล์แบบนี้เราก็มีมาน้ำตรงน้ำตาลโทนสีมีทุกโทนสีนะคะลูกค้าคะจะเป็นสีอะไรก็ใส่ได้นะสำหรับหมวดนี้นะคะลูกค้าคะข้อดีของเขาเหมือนที่แจ้งลดต้นทุนซักรีดนะคะเหมาะมากกับพ่อค้าแม่ค้าที่ไม่มีเวลาซักรีดแล้วก็เหมาะกับทุกตลาดนะลูกค้าคะไม่จำเป็นต้องเป็นกลุ่มผู้ใหญ่วัยลงวัยรุ่นวัยทำงานวัยกลางคนสามารถใส่ด้วยกันได้หมดเลยขอให้ขนาดไซส์ใส่ด้วยกันได้นะคะลูกค้าคะสถานที่ขายได้หมดเลยลูกค้าจ๋าตลาดนัดขึ้นห้างค่ะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ได้ค่ะ
หน้าปั๊มน้ำมันค่ะลูกค้าจ๋าได้หมดค่ะลูกค้าจ๋า
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้หมดเอาง่ายๆขายผ้ามือสองกับทางบริษัทบัคลูกค้าจ๋าสถานที่ไหนๆก็ขายได้นะคะลูกค้าคะฟุ้งฟิ้งแบบนี้เราก็มีนะคะ
โอ้ยแบบนี้เขาก็คือแต่งแบบว่าเป็นเหมือนแบบเชือกไหมคะ หรือว่าเป็นตัวที่แบบฟุ้งฟิ้งหน่อยเนาะ มันจะได้แบบระยิบระยับนะคะ ใส่แล้วก็คือใส่คืนก็สะท้อนแสงมาได้เลยจ้า
สีดำค่ะสีดำแบบนี้ก็มีอ่ะสีเหลืองอ๋อนี่เป็น
เรื่องแบรนด์ของเขาก็มีค้ามาเลยนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าส่วนใหญ่ที่เราดูก็คือเหมือนแบบเราดูเป็นเตือนเนื้อผ้าเนาะ
ค่ะ
แบรนด์เราไม่ได้ดูให้ลูกค้าเลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องแบรนด์เดี๋ยวให้ลูกค้าไปดูอีกรอบนะคะแต่ว่าบางตัวอาจจะเป็นแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ดังก็ได้
ใช่ค่ะ
นะคะลูกค้าค่ะแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวให้ลูกค้าไปดูอีกรอบอันนี้จะเป็นสวมนะเป็นแฟชั่นนะคะเดี๋ยวจะสวมให้ดูด้วยนามาแตกวะเนาะ
สวยๆยั่วๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถ ซี เอฟ ได้หลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook เว็บไซต์นะคะ หรือเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าเพจนะคะ เอ่อ ตามที่ขึ้นหน้าเพจตอนนี้สามารถโทรหาพนักงานโดยตรงได้เลยนะคะ
ว่าไดบ่ จังสี่ จังสี่จังสี่มันต้องจังสี่
หรือว่าฝากลูกค้าด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
อ๋อเป็นแขน
ลูกค้าท่านใดที่แบบว่าติดตามบัคอยู่แล้วเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะลูกค้าค่ะขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้นะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าลูกค้าจะขายช่วงเย็นก็สามารถเข้ามารับเองได้ที่หน้างานนะคะลูกค้าค่ะบริษัทบัคของเราเปิดทุกวันเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นลูกค้าจ๋าขออนุญาตพักเที่ยงดื่มน้ำปัสสาวะหนึ่งชั่วโมงนะลูกค้าค่ะหรือว่าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดเราก็สามารถกระจายสินค้าให้นะคะลูกค้าค่ะจันทร์ถึงเสาร์หยุดวันอาทิตย์หนึ่งวันนะลูกค้าจ๋าสำหรับเรื่องขนส่งนะคะรอรับที่หน้าบ้านได้เลยนะคะลูกค้าคะไม่ต้องมารับเองก็ได้นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดช่องทางการติดต่อก็เยอะมากลูกค้าจ๋าประมาณ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
หกเจ็ด ช่องทางเลย
ใช่ค่ะ
YouTube ก็มีหน้างานก็มีโทรก็มีนะลูกค้าขา
มีค่ะ ค่ะ
Instagram ก็มีนะลูกค้าขาอุ้ยหลากหลาย
ใช่ค่ะ ใช
หลากหลายค่ะลูกค้าขาทุกวันนี้ช่องทางติดต่อแบบว่าเยอะมากนะคะอ่ะสบัดต่อค่ะมิ้นค่ะ
่
พี่ต๋อยกิตติ สวัสดีค่ะ ชอบจัง
อ่าค่ะลูกค้าค่ะขอบพระคุณลูกค้านะคะ อ่ะสวยสวยยั่วๆอ่ะลูกค้าจ๋าชอบรีวิว
ค่ะ
F ได้ลูกค้าจ๋าหรือว่าลูกค้าบางกลุ่มบางท่าน อยากได้เป็น packing ที่แบบว่ายังไม่เปิดก็ได้นะ ลูกค้าจ๋าสินค้ามีพร้อมจัดส่งนะคะ อ่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เราประมาณการน่าจะเหลืออยู่ประมาณ หกสิบเก้า ตัวนะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวให้ลูกค้าไปดูอีกรอบนะคะวิสวยอ่ะสีเหลืองนี่สวยแฮง
เป๊ะเวอร์มาก โอ้ยสวยมากนะคะของนิดปิดท้ายด้วยตัวยาวเนาะสีชมพูนะคะ
อุ้ยค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเน้นถักมือนะลูกค้าจ๋าละเอียดมากอ่ะโอเคนะคะลูกค้าจ๋าทวนรายการนะคะ หมวดนี้เป็นอ่าเสื้อไหมพรมถักมือนะคะ เป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต เอส พี นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา สี่พัน บาทค่ะ น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว ตกต้นทุนต่อตัวนะคะ ลูกค้าคะประมาณการนะคะ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อบัคได้หลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี เบอร์โทรนะคะ หรือจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานได้ค่ะ บัคของเราเปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะ ฝากไว้อีกหนึ่งช่องทางค่ะ คือช่องทาง Youtube ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ